สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋าในสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนแล้วก็ดูผลสรุปกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าการคำนวณเนาะพี่ๆจ๋ามีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ แอดก็ไม่รู้ล่วงหน้านะพี่ๆจ๋าว่าจะมาตัวไหนนะคะอ่าไปตามสูตรนะ สูตรได้ตัวเดิมก็ให้ตัวเดิมอ่าสูตรได้ตัวใหม่ก็ให้ตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋าแต่กว่าจะออกมาได้แต่ละสูตรเนาะ แอดก็ทำหลายสูตรนะคะ แล้วก็คัดอีกทีหนึ่งเนาะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูผลกันก่อนแล้วกันนะคะ ในงวดวันที่ ยี่สิบหก เดี๋ยวค่อยดูของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ หก สอง หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ นะคะ แอดให้เด่นที่ ห้า เด่นที่ สอง แล้วก็เด่นที่อ่าเจ็ดนะคะ รูดที่ ห้า นะคะ ผลที่ออกล่างของ หก ตัวนะคะ แอดสรุปทั้ง หก ตัว สี่ ตัวนะคะอ่าส่วนบนส่วนบนเหมือนกันเนาะแต่ว่าล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดปรับกล้องก่อนแป๊บหนึ่งอ่าล่างไม่เหมือนกันนะคะ ล่างของ หก ตัวนะคะก็คือ หก สอง เด่นที่ สอง แอดมาเนาะถ้าใครนำสองไปเป็นแนวทางก็จะได้ตัวกลับนะคะ ส่วนล่างของ สี่ ตัวก็คือ หนึ่ง สาม แอดหลุดไปนะคะ ส่วนบนนะคะ สาม ห้า ศูนย์ นะคะ เด่นที่ห้ามาวิ่งรูดที่ห้ามาส่วนเจ็ดไม่มาเนาะวันนี้เจ็ดไม่มาพรุ่งนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะคะ ห้าศูนย์นะคะมาตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะอ่าในสูตรนี้นะคะสำหรับท่านที่ชอบสูตรนี้ตามสูตรนี้ชอบแบบตารางตามตารางเด้อพี่ๆจ๋าแอดลงสองสูตรนะคะอ่าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันหรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันต่อนะคะแนวทางของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะพี่ๆจ๋าวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ หนึ่ง แอดกับต่างจังหวัดนะคะอาจจะอ่าช่วงที่แอดกับ หนึ่งถึงหก นี้อ่าอาจจะลงหน้าช่องบ้างไม่ได้ลงบ้างเด้อพี่ๆจ๋าถ้าว่างก็จะลงให้เนาะเดี๋ยวแอดกลับไปธุระอาจจะไม่มีเวลาทำนะคะ แต่ว่าในกลุ่มแอดยังคงลงให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะ ที่แอดเขียนไว้ให้นี้นะคะ ในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางให้เลือกอ่ะไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นเนาะ แล้วก็แนวทางเลขธูปนะคะ รัฐบาลไทยแอดลงไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ในกลุ่มถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลย แอดอ่างานเยอะงานยุ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะลงแนวทางให้ไม่หมดนะคะหน้าช่องก็เลยได้ลงแค่นอยกับลาวนะคะทำงานไปด้วยเนาะควบคู่ไปด้วยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะก่อนไปรับชมแนวทางจับคู่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันก่อนเลยแล้วกันเด่นวิ่งรูดตัวเด่นตัวเด่นที่แอดให้ไปสามตัวเนี้ยใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยเนาะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเลือกให้นะคะพรุ่งนี้นะคะเด่นก็คือหนึ่ง หนึ่งนี้เด่นคู่กันมาสองสูตรนะคะอ่าสูตรที่สามนี้อาจจะเป็นตัวแปดตัวเด่นมีหนึ่งมีแปดมีหนึ่งมีแปดเดี๋ยวนะแอดเล็งอีกรอบนึงก่อนนะคะพี่พี่จ๋ามีหนึ่งมีแปดนะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็เจ็ดนะคะใจหนึ่งเจ็ดกับสี่สองตัวนี้นะคะพี่พี่จ๋าอ่ะตัดไปที่เจ็ดแล้วกันนะคะใครอยากนำสี่ไปรูดก็ได้เนาะตัวที่แอดให้เด่นสุดที่ให้ไปรูดนะคะก็คือหนึ่งรอบนี้หลายใจหน่อยนะคะเพราะว่าจับยากมากเลยอ่ะมารูดที่หนึ่งกันก่อนนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันเนาะนำไปพิจารณาดูนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่ๆจ๋าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นถ้าใครว่าแนวทางแอดหลายตัวเนาะก็ค่อยไปเทียบคัดคัดอีกทีนึงแล้วกันนะคะอ่ะมาดูสำหรับตัวที่แอดเน้นในรูดที่หนึ่งนะคะแอดเน้นไปที่หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้านะคะพี่ๆจ๋าอ่ะ มีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันไหมเนาะ ชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ